สวัสดีครับเพื่อนๆ มาเอาผึ้งเหมือนเดิมนะครับ รังนี้เขาอยู่ประมาณ3 เดือนนะครับเพื่อนๆ แต่ประชากรผึ้งน้อยนะครับ ได้แค่นี้นะครับเพื่อนๆ3 เดือน ก็ถือว่าพอได้อยู่นะครับ ตัดน้ำหวานกันครับเพื่อนๆ บางคนบอกว่าผึ้งผมเป็นผึ้งเลี้ยงนะครับ ให้น้ำตาล เพื่อนๆดูแต่ละรังผมตัดออกให้หมดเลยนะครับถ้าผึ้งเลี้ยงนี่เขาจะไม่ทำอย่างนี้นะครับเขาจะมีคอนนะครับ พอตัดออกหมดเขาก็หนีนะครับก็จะทิ้งรังนะครับเพื่อนๆ อันนี้ป่าของแท้นะครับเพื่อนๆ ถึงฤดูกาลเขาก็เข้ามาอยู่นะครับพอเราเอาเสร็จเขาก็หนีนะครับ หนีเข้าป่านะครับเพื่อนๆ เนี่ยผมตัดออกให้หมดเลยนะครับถ้าผึ้งเลี้ยงจริงๆเขาก็จะเอาแต่หัวอาหารเอาหัวแต่หัวน้ำหวานนะครับ เขาก็จะเอาตัวอ่อนไว้ให้เขาเพาะต่อไปนะครับบางคนเขาใส่คอนนะครับเขาก็จะอยู่ได้นานครับอยู่ได้หลายปีนะครับ แต่ผมตัดทิ้งหมดนะครับ บางรังก็อยู่ต่อนะครับ บางรังก็ทิ้งรังไปครับส่วนน้อยครับที่อยู่ต่อนะครับ ถึงอยู่ต่อเขาก็อยู่ไม่ได้อยู่ดีนะครับเพื่อนๆบ้านผมอุดมสมบูรณ์นะครับต่อเยอะครับตัวต่อก็เยอะตัวต่อเข้าไปกินในถึงในรังเลยนะครับ เขาสู้ตัวต่อไม่ได้เขาก็ ทิ้งรังอยู่ดีนะครับ ถึงฤดูกาลเขาก็ลงจากเขามานะครับเพื่อนๆเพราะแต่บ้านผมมันใกล้ อุทยานแห่งชาติขุนสถานนะครับ เขาลงจากเขามาเขาก็ ง่ายๆเขามาหาแหล่งอาหารเนาะครับแถวบ้านลงเขามาอุดมสมบูรณ์นะครับแหล่งอาหารเยอะนะครับ ชาวบ้านก็ปลูกหลายอย่างนะครับทั้งข้าวโพด ทั้งยางพาราทั้ง ลำไยลิ้นจี่นะครับเงาะนะครับเพื่อนๆหลายอย่างนะครับ อาหารของเขานะครับ เดี๋ยวปีหน้านะครับ ผมจะถ่ายให้ดูทุกรังนะครับ เวลาผมทำความสะอาดผึ้งนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นผึ้งเลี้ยงนะครับ ส่วนมากจะเป็นผึ้งพันธุ์นะครับเพื่อนๆผึ้งโพรงป่าบางคนเขาก็ใส่คอนนะครับ ใส่คอนแล้วเขาก็ไม่หนีนะครับเขาไม่ทิ้งรังนะครับเขาก็หากิน เกสรหาน้ำหวานตามดอกไม้ป่าตามธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าผึ้งโพรงป่าจะให้น้ำตาลได้นะครับเขาไม่กินนะครับเขากินไม่เป็นนะครับ ถ้าผึ้งพันธุ์นะใช่อยู่นะครับ แต่ถ้าผึ้งโพรงป่าเขาก็หาเกสรของเขาเองนะครับเพื่อนๆ ศึกษาดูนะครับเพื่อนๆบางคนมา คอมเมนต์บอกว่าผึ้งให้น้ำตาล เสียงไก่นี่ไม่ใช่ ไก่ป่านะครับ ไก่ที่สวนนะครับเพื่อนๆเป็นไก่ที่บ้านนะครับ ตอนผมพากย์เสียงใส่เนี่ยเสียงไก่เสียงรถมันจะแทรกเข้ามานะครับเพื่อนๆบางคนบอกว่าได้ยินเสียงไก่ด้วย ไม่ใช่นะครับ ผมพากย์เสียงอยู่ที่บ้านนะครับ สรุปผลงานนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับเพื่อนๆที่รับชมนะครับเจอกัน EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม